โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีก นะ วันนี้ผมเอาพระ ที่ พอดีมันอยู่ในเลี่ยมพลาสติกอะนะครับ พร้อมที่จะไปใส่กรอบทองได้เลยอย่างเงี้ย นะ คือ การเลี่ยมเนี่ยพวกนี้มันก็เลี่ยมเพื่อรักษาเนื้อผ้าไงเพื่อนๆเนื้อดินเนื้อผงอย่างเงี้ยนะเนื้อว่านพวกเนี้ยถ้าเลี่ยมพวกเนี้ยแต่จริงๆนะเนี่ย พอเป็นเนื้อผงเนื้อดินเนื้ออะไรพวกนี้นะกลับไม่ดีนะ ทำให้ผิวมัน อาจจะปะทุหรือว่าอาจจะแบบ เขาเรียกว่าไง ปะทุได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ดีกว่าไม่เลี่ยมอะผมว่านะด้วยความคิดผมนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเมื่อไหร่เจอน้ำเจออะไรอย่างเงี้ยแน่นอนอะผ้ามันต้อง กร่อนอะนะครับเปื่อยตามสภาพไงโดนเหงื่อโดนอะไรอย่างเงี้ยแต่เลี่ยมอย่างเงี้ยก็รักษาสภาพไว้ ได้คงทน ดีกว่าไม่เลี่ยมอะนะครับ คือ วันเนี้ยนะเพื่อนๆก็จะได้ชม นะครับได้พิจารณากัน เป็นพระเขาเรียกว่า พระรอดอ่ะพิมพ์พระรอด นะครับแต่เป็นเนื้อสีดำ เป็นเนื้อดำเป็นพระรอดเนื้อดำอ่ะ นะครับแต่ว่าที่ผมไปหาข้อมูลมาเนี่ยนะ เขาบอกว่าเป็น นะพิมพ์เนี้ยนะเนื้อเนี้ย เป็นหลวงพ่อมุ้ยอ่ะ ก็ถือว่าเป็นพ่อมุ้ยก็ ถือว่าโชคดีนะ เป็นพระที่เป็น นะ ถือว่าเราก็โชคดีเราเก็บพระถูก นะครับถึงจะไม่ได้เป็นแบบแหม นะครับ ยุค พวกรอดลำพงลำพูนอะไรอย่างเงี้ย นะแต่ว่าเป็นหลวงพ่อมุ้ยก็ถือว่า ดีนะถือว่าดีท่านก็เป็นพระที่เก่งอ่ะ ครับว่าหลวงพ่อมุ้ยเนี่ยจังหวัดสุพรรณเนี่ย นะพระท่านโอ้ท่านทำพระเยอะเหมือนกันนะ พ่อมุ้ยหลวงพ่อน้อยอะไรอย่างเงี้ย นะครับพระท่านก็ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา นะแต่ละรุ่นเนี่ย นะครับที่ออกมาสู่วงการเนี่ยนะที่คนเล่นหากันนี่ก็โอ้โหไม่ธรรมดา นะหลวงพ่อมุ้ยท่านก็จะทำพระแบบ นะ หลากหลายอ่ะเพื่อนๆหลากหลายรุ่นหลากหลายแบบอ่ะไม่ใช่ว่า เนื้อดินเนื้อชินเนื้อผงเนื้อตะกั่วเนื้อโลหะก็มี นะเหรียญ ก็มี นะครับคือทำทุกเนื้อทุกพิมพ์อ่ะเพราะเวลามีลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าท่านอาจจะทำ ในยุคที่ท่านแบบว่า ต้องการหาเงินมาเพื่อบูรณะวัดอย่างเงี้ยนะครับก็เลยทำพระออกมาเยอะ นะครับ ก็จะเห็นว่ามีหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่อย่างเงี้ย มีชื่อมานาน นะคนสุพรรณบุรีเนี่ยรู้จักกันแน่นอน นะครับดังแล้วก็ดังไม่ใช่แค่จังหวัดสุพรรณก็ดังทั่วประเทศอะคำว่าหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่เนี่ย นะเพราะเวลามีงานที่ผมบอกอะเวลาเกจิท่านเก่งๆเนี่ยนะ ท่านปลุกพระเก่งๆเนี่ย หรือว่าท่านมีวิชาอาคมนี่ก็จะได้รับเชิญไง เชิญมาปลุกเสกเนี่ยสิ่งนี้ก็เป็นสิ่ง หนึ่งนะที่เพื่อนเนี่ย เวลาเราจะเก็บพระเราก็จะดูว่าพระองค์เนี้ยเวลาที่ผมทำคลิปผมก็จะบอกว่า นะ อย่างทางใต้เนี่ยก็จะเป็นอาจารย์นองเห็นไหมหลวงพ่อแดงอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์นองอาจารย์นะ หลวงพ่อปลอดหลวงพ่อคือมันจะ อะไร มันจะบอกอะไรให้เรารู้ว่า บอกว่าการสร้างพระในวัดวัดนั้นน่ะ นะ หรือรุ่นนั้นน่ะ ถ้ามันมีเกจิที่ กล่าวมาแล้วอย่างเงี้ย นะ อะไรอ่ะมันก็คือความเข้มขลังไง เป็นความเข้มขลังเป็นพระที่มี พุทธคุณไง ถูกไหมครับเนี่ยเป็นพระที่มีพุทธคุณไงฉะนั้นเพื่อนๆก็ สังเกตเวลาเขาสร้าง นะอย่างข้างใต้บางทีเนี่ยเห็นไหม หลวงพ่อเงินยังลงไปปลุกเสกเลยวัดถ้ำเสือวัดอะไรอย่างเงี้ยนะ เพื่อนก็ลองดูนะครับหลายรุ่นนะที่มีเกจิทางภาคกลางนะลงไปปลุกเสกทางภาคใต้ก็มี หรือพระทางภาคกลางแล้วมีเกจิทางภาคใต้ขึ้นมาปลุกเสกก็มี นะครับ สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆต้องหาข้อมูลแล้วก็ศึกษากัน นะ มันจะได้รู้ว่าเฮ้ย พระรุ่นเนี้ยนะ ถ้าเป็นปลูกเดี่ยวก็จบก็ถือว่าหลวงพ่อท่านทำเดี่ยวๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้ามันมีการสร้างบางทีเราไม่รู้จักอย่างนี้แต่เวลาเราไปหาข้อมูลเฮ้ย พระรุ่นนี้นะวัดนี้นะมีเห็นไหมมีการปลูกเสกหลายหลวงพ่อ แล้วก็ดังๆทั้งนั้นน่ะ นะ ไอ้อย่างนี้เก็บได้เพื่อนๆเก็บเถอะนะครับไม่เสียหายหรอกไม่ตกยุค นะครับ วันนี้นะผมก็ ที่ผมบอกอะนะ เป็นหลวงพ่อมุ่ยนะ เพื่อนดูนะ สังเกตอะคืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ดูว่าพิมพ์มันถูกไหม พิมพ์มันใช่พิมพ์เนี้ยมันตรงกับ ของหลวงพ่อมุ่ย นะ ก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นหลวงพ่อมุ่ยแล้วกัน แต่ว่าคำว่าหลวงพ่อมุ่ยก็ถึงบอกว่าไงเป็นเกจิที่มี เขาเรียกไง วิชาอาคมที่แก่กล้านะเห็นไหม คือพระเนี่ยเห็นไหมสมัยโบราณโบราณนี่ก็สร้างมาหลายหลายหลายปีนะไม่ใช่แบบเพิ่งสร้างนะครับดูดิ ดูการกดมันจะกดด้วยมืออย่างนั้นเห็นไหมเพื่อนๆดูการนวดเห็นไหมพิมพ์อย่างเงี้ย ความเก่า นะครับเนี่ยการนวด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 เห็นไหมมือเห็นไหม คือเวลาเรากดเหมือนกับที่ผมเคยทำคลิป การสร้างของพระไอ้พระอะไร พระลีลาเม็ดขนุนอย่างเงี้ยเห็นไหม การนวดก็จะนวดคล้ายๆกัน แต่ลีลาเม็ดขนุนเนี่ยมันอายุมัน 700-800 ปีนะแต่ว่าลักษณะเหมือนกันครับการทำเนี่ยพอมายุคหลังๆมาก็เวลาถ้าไม่มีเครื่องโบราณเนี่ย นะพระต่างจังหวัดหรือพระโบราณยังไม่มีเครื่องหรอกพระเนื้อเนี่ยมันก็จะกดด้วยมือ การกดด้วยมือก็คือการนวดไงมันก็จะมีเหมือนนางพญาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ปรากฏลายนิ้วมือเนี่ยนะเหมือนพระอะไร พระได้เบญจภาคี นะครับ นะทุกอย่างกดด้วยมือทั้งนั้นเลย นะพระรอดก็เหมือนกัน นะครับ พระอะไรพระผงสุพรรณเห็นไหมก็จะมีลายนิ้วมือของฤาษีท่านเห็นไหมก็อย่างเงี้ยบางคนต้องเอาลายนิ้วมือเนี่ยไปพิสูจน์ด้วยซ้ำไปว่าเป็นลายนิ้วมือที่ เป็นของ ฤาษีองค์ตนนั้นจริงๆหรือเปล่าเห็นไหมนี่เหมือนกันครับแต่นี้เราพิสูจน์ไม่ได้หรอกว่าเป็นลายมือของน้องคนนี้แต่ว่า เวลาสังเกตเพื่อนๆก็เนื้อดินอย่างเงี้ยถ้าเป็นเนื้อดินเก่าๆยุคโบราณโบราณอย่างเงี้ยก็ต้อง นะครับดูพิมพ์เป็นหลักดูพิมพ์ดูความสวยงามถูกไหม นะพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงแล้วล่ะเพราะว่าคนที่ทำเนี่ยคือเกจิดังเนี่ยเกจิ นะครับเกจิที่ท่านมี วิทยาคมสูงๆเนี่ยนะครับ อย่างหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่เนี่ยท่านดังอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าไม่มีพุทธคุณ ขอให้เป็นพระแท้เถอะ นะพระดี แน่นอนแหละพุทธคุณจะต้องแบบว่า ไม่ธรรมดา นะเพื่อนๆก็ดูอย่างเงี้ยครับ การดูพระมันไม่ได้ดูแบบเฮ้ย จะต้องไปทำอะไรให้มันมากมายไปกว่านี้ดูทางกายภาพดูในเรื่องของพิมพ์ให้มันตรงนะครับ ดู ฮะทุกอย่างที่มันเป็นเรื่องของพื้นฐานเนี่ย นะครับ ว่าไอ้พระแบบนี้รุ่นนี้นะ ประวัติการสร้างมันมีไหม นะถ้ามันมีก็ ถูกต้อง เป็นไปตาม ระบบ เราก็เก็บมารักเก็บได้นะเก็บมา บูชามาใส่ตัวหรือเอามาเป็น เพื่อการค้าการขายในอนาคตได้ไม่เสียหาย นี่ผมก็ห้อยนะองค์ชุดเนี้ย 3-4 องค์ที่เป็นชุดเล็กๆเนี่ยผมก็ใส่ตลับ ก็ห้อยติดตัว เพราะว่าบางวันเราจะใส่ผ้าองค์ไหนแล้วก็ใส่ไป คือมันเหมือนว่าใส่แล้วบางทีเราก็หยิบขึ้นมาศึกษาขึ้นมาดูไงมันอยู่ในตัวเราเราจะหยิบตอนไหนก็ได้แต่บางอย่างที่เราบางทีก็ขึ้นไปเก็บข้างในข้างบนบ้าน ในห้องนอนมั่งในห้องพระมั่ง มันเยอะไงมันเยอะก็ต้องแบ่งกันเก็บไปแต่ละที่แต่ละทางไป นะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ วันนี้ท่านได้ดูพระเยอะๆถ้าท่านไม่ติดตามผมไม่ได้นั่นผมก็ทีท่านอาจจะตกหล่นข้อมูล นะ แต่อย่างไรก็ตามเพื่อนๆก็เข้าไป นะเข้าไป อันนี้ได้เข้าไปย้อนหลังดูได้นะครับแต่ก็ ต้องฝากไว้อะเพื่อนๆบางเรื่องเนี่ยมันเป็นที่บอกอะเดี๋ยววันไหนมันเจอพระบ้านท่านพระในจังหวัดท่านหรือพระในตำบลหมู่บ้านท่านเกจิที่ท่านนับถือเนี่ยท่านก็จะได้เห็น นะผมก็พยายามนำเสนอให้มันครอบคลุมทั่วประเทศอะมีองค์ไหนที่มันเป็นรุ่นแรกรุ่นอะไรเนี่ยหรือรุ่นนี้มีประสบการณ์ก็พยายามเอามาทำให้เพื่อนๆได้เห็นกัน นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอบพระคุณนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ